สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะ จากช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการเช็คประวัติการโอนเงินของธนาคารกสิกรไทยผ่านแอป K Plus ของเรานะคะ บนมือถือง่ายๆเนาะ เช็คประวัติในที่นี้เราไม่ใช่เช็คเฉพาะการโอนเงินนะคะ ก็สามารถเช็คย้อนหลังตั้งแต่การถอนเงิน คนอื่นโอนเงินมาให้เราเรา จ่ายบิลค่าโน่นนั่นนี่นะคะ หรือว่าซื้อของอะไรไปเนี่ย เราก็สามารถเช็คประวัติได้ในนี้เลยนะคะ ในแอป K Plus ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปนะคะที่แอป K Plus เนาะ มันบางทีก็จะรอนานหน่อยนะคะ บางทีมันก็จะขึ้นมาเร็วมากเลย อาจจะเป็นเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 มิถุนายนเนาะวันที่ทำคลิปเป็น วัน เฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสุ thiyada เขาก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้กดเข้าสู่ K Plus นะคะ ซึ่งปกตินี่จะไม่มีหน้านี้ขึ้นมาเนาะหน้าเมื่อกี้นะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลยนะ พออยู่หน้านี้นะคะ เราก็กดคำว่าธุรกรรมค่ะ แตะเซ็นลายนิ้วมือนี้ใคร ตั้งไว้นะ ก็สามารถสแกนนิ้วมือข้างโทรศัพท์ได้เลยเนาะ แต่ถ้าไม่มีก็กดยกเลิกนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านปกติของเรา ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะคะ ก็จะโชว์ยอดเงินที่ใช้ได้นะ และธุรกรรมอื่นๆ ส่วนเราจะเช็คการ โอนเงินเนี่ย ย้อนหลังนะคะ ก็ดูที่คำว่ายอดเงินที่ใช้ได้ 8.44 ตรงนี้นะคะ ในวงกลมเนี่ยคลิก ในวงกลมนะคะ คลิกในวงกลมตรงไหนก็ได้ก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมา ก็เป็นรายการล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นการโอนเงินชำระเงินประวัติการ ทำธุรกรรมย้อนหลังนะคะ ของธนาคารกสิกรเนี่ยจะดูย้อนหลังได้สูงสุด 200 รายการหรือแค่ 30 วันนะคะ ถ้าอยากจะดูสัก 45 วัน หรือว่า 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย ก็ต้องขอ statement นะคะ ซึ่งวิธีการขอ statement เนี่ยก็ดูที่ด้าน ขวามือนะคะคำว่าขอ statement นะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ หน้าขอ statement หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้ เราเลือกว่าจะ ขอ statement เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ใส่อีเมลของเรานะคะ เพราะว่าเขาจะส่ง statement เนี่ยให้เราทางอีเมลนะคะ แล้วเราก็เลือกติ๊กวัน เดือนที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวลดใส่อีเมลก่อน นี่นะคะแบบนี้เพื่อนๆ ใส่อีเมลเสร็จนะคะ เลือก วัน เลือกเดือนนะคะที่เราต้องการนะ statement ย้อนหลังนะคะ ก็ เรียบร้อยนะคะ ติ๊กถูกเนาะแบบนี้เนาะก็เสร็จแล้วก็คลิกที่คำว่าส่งคำขอไปเลยนะคะ เขาก็จะ ส่ง ข้อมูลการโอนเงินย้อนหลังนะคะ ให้เราผ่านทางอีเมลของเราที่เราใส่ไปนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวขอกลับไป หน้านี้นะคะ จริงๆแล้วมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะเช็คประวัติการโอนเงินนะคะ โดยกดที่คำว่า statement ตัวนี้ก็ได้นะคะ นี่มันก็จะ เข้ามาเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาแค่โชว์ statement ก่อนเนาะ แล้วก็เราสามารถคลิกที่รายการล่าสุดนะคะ ก็จะโชว์เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือ ธุรกรรมย้อนหลังนะคะ โอนเงินชำระเงินต่างๆเนาะ ก็ง่ายๆนะคะ เป็นการเช็คการโอนเงินของธนาคารกสิกร หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ